อาจารย์พูดเมื่อสักครู่เนี่ยมันมันก็ค่อนข้างที่จะสวยหรูนะฮะใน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  ในบั้นปลายของการศึกษาเพื่อความเป็นไทยเนี่ยฮะแต่ว่าวิธีการแรกเลยอาจารย์คิดว่าอะไรที่จะนำไปสู่วิธีการ การแก้ไข หรือการการแก้ไขหรือการปฏิรูปการศึกษาไงฮะคือถ้าเราบอกว่าเราแก้หลักสูตร มันก็จะไปมีปัญหาตรงตัวบุคคลตัวอาจารย์วิธีคิดของอาจารย์ เวลาเราไปแก้วิธีคิดของอาจารย์มันก็ไปติดปัญหาตรงหลักสูตรคือปัญหาการศึกษาไทยเนี่ยถ้าเราจับตรงไหนเราเจอปัญหาทุกตรงเลยแล้วมันจะเกี่ยวเยืองเกี่ยวโน่กันจน มันเออมันเกี่ยวเนื่องกันจนเราไม่รู้จะหยิบตรงไหนออกมาแก้ก่อนใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราบอกว่าเราจะล้มคลืนไปเลยปฏิรูปกระทรวงพรึบไปเลยเนี่ย มันก็มีปัญหาที่ตัวนักเรียนอีกคือ คือเราต้องยอมรับว่าประชาชนทั่วไปของสังคมไทยเนี่ยไม่มีสำนึกความเป็นพลเมืองที่เพียงพอ ใช่ไหม พอเวลาผมทำงานอย่างเวลาผมเรียกร้องสิทธิ ผมผมล้มระบบโซตัสในแม่โจ้ได้มากพอสมควรนะฮะในเวลาปีที่ผ่านมา ผมทำได้มากพอสมควรแต่พอเวลาเราให้สิทธินักศึกษาแม่โจ้ ไปมากมากๆแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาไม่ได้มีสำนึกความเป็นพลเมืองมากเพียงพอหน้าที่เขาไม่สนใจเลยครับต่างคนต่างอยู่จน จนมันมันก็ทำอะไรไม่ได้อะฮะอาจารย์อาจารย์คิดว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเราควรที่จะเริ่มแก้กันตรงไหนฮะ
คือเป็นคำถามที่ยากที่สุดเลยนะคะ <laughs> คือเราทุกคนก็เข้าใจ เหมือนกันเนี่ยว่ามันเป็นปัญหาที่เชื่อมโยงไปอย่างซับซ้อนมากที่สุดเลย คือ ไม่ใช่เรื่องของรัฐฝ่ายเดียว ไม่ใช่เรื่องของโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยหรือองค์กร ไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคล บุคคลใดบุคคลหนึ่ง มันเชื่อมโยงกันถึงถึง ทุกเรื่อง ทีนี้ เมื่อมันเชื่อมโยงแบบนี้เนี่ย ดิฉันก็คิดว่าสิ่งจุดแรกที่เราต้องทำก็คือทำให้คนในสังคมตระหนักว่ามันเชื่อมโยงกันซับซ้อนขนาดไหน แล้วพลังทางสังคมนี้แหละที่จะไปทำให้เกิดการแก้ปัญหาอย่างเชื่อมโยงทุกจุด คือตอนนี้เราไปฝากความหวังไว้ที่รัฐว่ารัฐจะแก้หลักสูตร รัฐจะแก้ด้วยการให้เงินเดือนครูเพิ่ม แก้แบบนี้มันไม่มีวันสำเร็จนะคะ ทีนี้ถ้าแก้ไปทีละคนอย่างที่คุณพูดว่าคุณก็ทำได้พอสมควรในบางเรื่องที่แม่โจ้หรืออย่างที่คุณเนติวิทย์ก็ทำได้พอสมควรที่โรงเรียนของคุณเนติวิทย์ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการแก้ที่สำคัญมาก เอ่อ เราก็ต้อง สร้างความเข้าใจร่วมกันว่ามันเป็นปัญหาใหญ่ที่ ให้คนที่เป็นแบบคุณหรือแบบคุณเนติวิทย์เนี่ยมีจำนวนเพิ่มขึ้นเยอะๆ อันนี้ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง เอ่อ หลักสูตร ก็สำคัญเพราะว่าใน อดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันน่ะเราอยากจะกลับไปสู่ยุคจอมพลสฤษดิ์ซะด้วยซ้ำเนี่ยนะคะอันนี้มันเป็นเรื่องที่ สังคมเนี่ยจะต้องทำให้เห็นว่า หลักสูตรหรือความรู้แบบที่เด็กได้ไปแบบนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาใหญ่ที่สุดจริงๆ เออแม้แต่คุณบวรศักดิ์อุณวรรโณที่เขาร่างรัฐธรรมนูญอยู่เนี่ยเขาก็พูดออกทีวีนะคะว่าคือเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับเขาหลายเรื่องแต่เรื่องหนึ่งที่เขาพูดออกทีวีก็คือการศึกษาของไทยเนี่ยมีประสิทธิภาพมีสัมฤทธิผลเนี่ยอยู่ในอันดับแปดของอาเซียน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่มันต้องตกใจจริงๆอะค่ะหรือว่าเอ่อ ไอ คิว คนไทย ยิ่งโตยิ่งต่ำลง และมันต่ำกว่าระดับที่ ที่จะเป็นคนปกติในสังคมด้วยนะคะเป็นคนปกติเนี่ยมันควรจะเก้าสิบขึ้นหรือร้อยขึ้นเนี่ยของเราเนี่ยต่ำกว่าเก้าสิบ คือยิ่งเรียนยิ่งโง่ ปัญหาแบบนี้เนี่ยมันควรจะต้อง ทำให้สังคมตระหนักดิฉันอยากจะเน้นพลังของสังคมให้มากๆแต่สังคมเราเนี่ยยังไม่ตระหนักสังคมเราเนี่ย ยังเน้นไปที่การเรียนพิเศษ การเรียนพิเศษตอนเสาร์อาทิตย์การเรียนพิเศษแต่ตอนเย็นเลิกงานตอนเลิกเด็กเลิกเรียนตอนสามทุ่ม ดิฉันมีลูกสาวซึ่งเขาบอกมานานแล้วนะคะลูกสาวตอนนี้โตแล้วเขาบอกมาตั้งแต่ยังเด็กๆว่าโรงเรียนเนี่ย สอนอะไรแบบยัดเยียดมากปริมาณการสอนเนี่ยมันมากเกินไปลูกสาวเนี่ยบอกว่าเขาควรจะสอนให้น้อยลงแต่สอนให้เข้าใจจริงๆแล้วเด็กเนี่ยก็จะไปต่อยอดเอง แต่ผู้ปกครองเราสังคมเราเนี่ยก็ไม่เข้าใจตรงจุดนี้นะคะ ดิฉันจึงคิดว่าจุดเริ่มต้นคือการทำให้สังคมเข้าใจแล้วก็การคุยกันในวันนี้ก็อย่างที่เราก็โชคดีได้คุณเนติวิทย์ผู้มีประสบการณ์จริงเนี่ยนะคะมาเล่าให้ฟังทั้งปัญหาที่มีอยู่แล้วทั้งวิธีที่จะต่อสู้กับปัญหาเหล่านั้นดิฉันคิดว่าเรื่องแบบนี้ควรจะเกิดขึ้นเยอะๆเพื่อให้มันมี การรับรู้ร่วมกันแล้วก็สร้างพลังที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
ท่านใดมีคำถามหรืออยากเชิญเบลครับ
ก็ดีใจนะครับ น้องชายขึ้นมาพูดถึงที่นี่ก็ต้องต้อนรับกันให้มันดีนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวลงไปพี่ก็ต้อนรับเราบ้าง เออเราคิดว่าสิ่งที่ เออขออนุญาตเรียกเรียกเรียกชื่อเลยสิ่งที่แฟรงค์พูดเนี่ยมันมัน มันเราไม่แน่ใจว่าแฟรงค์พูดออกจากกรอบอ่าคำว่าการศึกษาเพื่อความเป็นไทยในหนังสือของนักทฤษฎีการศึกษาคนหนึ่งชื่ออดัมเคอร์หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าถ้าถ้ามันเป็นเช่นนั้นจริงหรือใช้แนวทางแบบอดัมเคอร์มาพูดเนี่ยเอ่อคิดว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเอ่อเป็นหนังสือที่อยากแนะนำให้คนในศึกษาศาสตร์ไปอ่านกันเยอะๆนะฮะ แล้ว การศึกษาเพื่อความเป็นไทยมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าระบบคิดวิธีคิดของของคนใน สถานศึกษาเองหรือคนในองค์คาพยพการศึกษาเองยัง ยังประพฤติตัวดังต่อไปนี้ข้อที่หนึ่ง คนในระบบการศึกษาของเราเองเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ผมคิดว่าบ้าศักดิ์ศรีบ้าเกียรติยศ บางครั้งบางทีผมอาจจะชอบเหน็บแนมทางหน้า เฟซบุ๊ก ว่าพวกนี้มีความเป็นครูมากกว่าความเป็นคน ลดความเป็นครูบ้างลงบ้างก็ได้แล้วเพิ่มความเป็นคนให้มากมากยิ่งขึ้นสองคนพวกนี้เป็นพวกสถาบันนิยม สถาบันนิยมแล้วก็เป็น นอกจากเป็นสถาบันนิยมแล้วยังคิดว่า ในตัวตนของความเป็นสถาบันนั้นเป็นสุดยอดของความดีความจริงความงามและนี่คือสิ่งที่สูงสุดพร้อมที่ออกไปหลอกชาวบ้านว่าเราเนี่ยจะก้าวสู่การศึกษาในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแต่พฤติกรรมหลายๆอย่างการกระทำหลายอย่างพวกคุณเนี่ยเป็นสิ่งที่มันเช่นระบบการเกณฑ์แรงงานการห้อยป้ายชื่ออะไรพวกนี้อันนี้คือสันดานของนายทุนในศตวรรษที่สิบเก้าชัดๆแล้วคุณจะก้าวไปสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดได้ยังไงตรงไหนตรงนี้ไม่เข้าใจฮะวันนี้เราโฆษณากัน กันอย่างเต็มที่เลยว่าเราจะก้าวสู่การศึกษาเพื่อศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด แต่ศักดิ์ศรีมนุษย์เหมือนกัน เอ่อเรื่องปัญหาเรื่องการรับน้องอะไรก็ดีเรายังไม่ออกมาดีเฟนต์เด็กเลย นะฮะเราจะเอาศักดิ์ศรีตรงนี้ไปไปทำโขกอะไรขอโทษใช้คำรุนแรงนิดนึง คือคือคือผมรู้สึกว่ามันมันมันไม่มีความหวังอะไรกับสถาบันการศึกษาที่ชอบอ้างกันอ้างกันนะอ้างกันไหนว่าเราจะก้าวสู่ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดแต่พฤติกรรมการกระทำที่คุณแสดงออกเนี่ยมันชี้ชัดว่าคุณทำเหมือนในยุคศตวรรษที่สิบเก้าในยุคของการเกณฑ์แรงงานเข้าสู่ระบบการผลิตอุตสาหกรรมแบบเนี้ย แล้ว เอ่อ เราชอบพูดกันนักกันหาว่าเราพูดถึงความเป็นครู คุณจะพูดถึงความเป็นครูได้ยังไงอ่ะในเมื่อสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในวิกฤตการณ์ปีที่ผ่านมาคณะศึกษาศาสตร์เนี่ย พฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นผ่านในคลิปเสียงวิดีโอความเป็นคนคุณยังไม่มีเลยแล้วคุณจะมาพูดถึงความเป็นครูได้ยังไง ถูกไหมฮะ สิ่งที่คุณคุณต้องยอมรับสิ่งนี้ว่าคุณพูดเนี่ยพูดจากความเป็นคนหรือเปล่า เรายังไม่มีความเป็นคนเรายังไม่มีสำนึกทางศีลธรรมพื้นฐานบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะปกป้องลูกศิษย์ตัวเองเลยอย่าไปพูดถึงความเป็นครูหาความเป็นคนคุณให้เจอก่อน อันนี้ต่างหากคือสิ่งที่นำไปสู่การปลดแอกการศึกษาเพื่อความเป็นไทยนะ เรื่องสุดท้ายฝากไว้ว่า ผมไม่รู้ว่าน่าจะฝากเนติวิทย์แหละเพราะตอนนี้เนติวิทย์ก็ละเลขาเลขาก็เปลี่ยนใหม่แล้วใช่ไหมเป็นน้องอะไรนะจำชื่อไม่ได้ ก่อนหน้าเป็นคุณไนท์ไหมฮะ แนวนโยบายของกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทยในปีต่อไปนะผมคิดว่าน่าจะพูดให้มันซ้อนในเรื่องมิติของชาติพันธุ์ให้มันมากกว่านี้นะฮะนักทฤษฎีเชิงวิพากษ์ทางการศึกษาอเมริกันคนหนึ่งปีเตอร์แมคลาเรนนะฮะเสนอเรื่อง ชีวิตในโรงเรียนกับเรื่องชาติพันธุ์เรื่องความหลากหลายการเคารพความเป็นมนุษย์การอะไรพวกนี้ผมคิดว่าการขับเคลื่อนไปในเรื่องการศึกษาควรจะมองมองให้หลุดไปจาก หรือไม่ได้บอกว่าก่อนหน้านั้นมันไม่ดีนะแต่ว่า ถ้ามันขยับขยายเพิ่มขึ้นไปอีกอะไรแบบนี้เนี่ยผมคิดว่ามันจะดีกว่านี้ขยับขยายไปสู่เรื่องอะไรเช่นเรื่องการศึกษาของคนชายขอบบ้างหรือการมองเรื่องการกระจายอำนาจทางการศึกษาบ้างอ่าไม่ใช่กรอบนโยบายที่เราต้องไปเขาเรียกว่าต่อล้อต่อเถียงกับ กับส่วนกลางอันนี้ฝากเซลล์สุดท้ายนิดหนึ่ง อันนี้พวกพี่ก็แอบเมาส์มอยแฟรงค์มาเนาะ อ่า ตอนที่แฟรงค์เกิดปัญหา ในโรงเรียนอะไรแบบเนี้ย คิดไหมที่จะปฏิเสธการศึกษาในระบบแล้วก็เดินเข้าหาพวกอย่างเช่นโฮมสคูล คืออันนี้อันนี้ทำความเข้าใจก่อนครับว่านัก กิจกรรมรุ่นนี้ที่ที่ขับเคลื่อนเรื่องการศึกษาไม่ได้มีอยู่ในระบบอย่างแฟรงค์มันก็จะมีมีใครนะ คุณป้อมปืนใช่ไหมวรวัฒน์ใช่ไหมป้อมปืนก็จะทำเรื่องโฮมสคูลไปทั่วประเทศเลยทำห้องเรียนในอนาคตอะไรพวกนี้แฟรงค์เคยคิดจะเปลี่ยนแนวไปทำแบบนั้นไหมแล้วอะไรเป็นสิ่งที่ ทำให้แฟรงค์ยังอยู่ในระบบยังยังยังคิดว่าการการทำกิจกรรมหรือการขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงอยู่ในระบบ นี้ อยู่อะไรแบบนี้ฮะทำไมแฟรงค์ถึงเลือกที่อยู่ตรงนี้ถ้าถ้าสมมติพี่คิดง่ายๆเนาะพี่เป็นสมมติพี่เป็นป้อมปืนนะพี่พี่พี่แลกเปลี่ยนกับป้อมปืนพี่ว่าป้อมปืนว่าป้อมปืนไม่อยู่ในระบบ เพราะเขาคิดเหมือนแฟรงค์นี่แหละเขาก็เลยเดินออกนอกระบบแล้วก็ไปทำเรื่องโฮมสคูลอย่างเดียวโฮมสคูลอย่างเดียววันก่อนก็เจอกันที่สามกษัตริย์ก็นั่งคุยกันเยอะเหมือนกันแอบนินทาแฟรงค์หลายเรื่องเหมือนกันอะไรแบบเนี้ย ครับผม
อ่าคือที่ไม่ออกมาเนี่ยเพราะว่ามันมันนะครับในในในโรงเรียน อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะบางคนอย่างคุณป้อมปืนคนที่เขาทำเรื่องโฮมสคูลเนี่ย เขาก็อาจจะรู้สึกมัน มันคับแคบไม่สนุกแต่ผมสนุก สนุกอยู่อยู่ในโรงเรียนอ่ะแล้วได้ คือมันก็ดีอย่างในระบบโรงเรียนคือมีเพื่อน รู้จักเพื่อนหลายคนอะไรเงี้ย มันมันมันก็ทำให้เรา มันอีกสนุกไปอีกรูปแบบหนึ่งครับบางคนเขาก็เขาก็ต้องการแบบอื่นก็โอเคแต่ผมสนุกกับมัน ทีนี้ที่ถามว่าหนังสือที่ผมพูดมาเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับหนังสือเรื่องการศึกษาเพื่อความเป็นไทยของอดัมเคิร์นหรือเปล่า คือผมผมไม่ ผมไม่ได้พูดโยงหาอดัมเคิร์นเลยสักเล็กน้อยในที่นี้นะเพราะว่าผมคิดว่าผมจะพูดให้ ให้มัน ไม่ไม่อ้างทฤษฎีอะไรเลยเอาเอาให้จาก จากประสบการณ์ตรงแล้วก็โยงหา ไอ้คำว่าการศึกษาเพื่อความเป็นไทยแต่ว่าหนังสือของอดัมเคิร์นเป็นหนังสือที่น่าสนใจมากแล้วก็น่าจะเอามาพิมพ์ใหม่นะครับของมูลนิธิเด็ก แล้วก็ที่คุณนวลคำบอกว่ากลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย ควรจะเพิ่มเรื่องชาติพันธุ์เรื่องคนชายขอบอะไรแบบนี้ก็ ผมคิดว่ามันก็เป็นโอกาสดีแล้วที่การการศึกษาตอนนี้กลุ่มคนที่ทำงานกิจกรรมเรื่องการศึกษาต่างๆมันต้องเชื่อมโยงกันให้มากขึ้นกว่าแต่ก่อนเพราะว่าเหมือนว่ากลุ่มเราก็ทำงานเฉพาะกลุ่มเรากลุ่มเขาก็ทำงานกลุ่มเขาเราไม่ได้มีความเชื่อมเชื่อมโยงกันมากมันไม่ค่อยมีเอกภาพกันในการในการพูดถึงการต่อสู้นะนานๆทีก็มาเจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ไม่ได้เชื่อมโยงเป็นกัลยาณมิตรให้กันอย่างเพียงพอ ครับตอนนี้ผมก็กำลังทำอยู่ที่ห้องสมุดเนี่ยพยายามเอากลุ่มต่างๆหลายๆคนมาพูดที่ห้องสมุดแล้วก็พยายามทำโปรเจกต์อย่างเนี้ยตอนนี้เรากำลังจะทำโปรเจกต์เรื่องดัชนีชี้วัดความสุขเนี่ย เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแล้วก็มีงานอีกเยอะแยะที่จะทำอยากร่วมกับกลุ่มอื่นๆแล้วผมก็อยากฝากว่าครูรุ่นใหม่เราก็ต้องรวมตัวกันแล้วเพราะว่ามันมันเราต้องต่อสู้กับระบบอันโหดร้าย แต่ถ้าเราเรารู้จักกันไว้อะมันมีเยอะแยะไปหมดเลยเหมือนนักเรียนเหมือนกันมีเยอะแยะเลยที่ต่อสู้อยู่ตอนนี้ซึ่งอาจจะเป็นที่ไม่รู้จักและการไม่เป็นที่ไม่รู้จักมันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งคือเขาก็ถูกทำร้ายจากระบบเยอะเหมือนกันเราน่าจะมาทำให้เป็นที่รู้จักกันแล้วก็ศึกษาวิเคราะห์ปัญหาสังคมให้กว้างขึ้น เนี่ยผมว่าเริ่มจากจากจุดเล็กๆน้อยๆแต่ตอนนี้มันไม่เล็กน้อยแล้วเพราะว่ามันมันทำได้จริงแล้วมันเปลี่ยนได้จริงถ้าถ้ามีคนกล้าในโรงเรียนอ่ะไม่กี่คนเท่านั้นเองมันก็เป็นไปได้
มีท่านใดไหมครับ ผม เสริมนิดหน่อยครับคือเวลาเราพูดว่าเราจะเปลี่ยนอะไรหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เรามักจะยึดติดกัน เรามักจะพูดว่าเรามักอยากอยากเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่คือเราอยากเปลี่ยนเชิงโครงสร้างแต่สิ่งที่เนติวิทย์เสนอหรือว่าสิ่งที่นนท์คำพูดหรือว่า แม้แต่การด่าใน Facebook นี่ผมก็คิดว่าเป็นพื้นที่ของการต่อต้านมนุษย์สายสังคมวิทยามนุษยวิทยาเชื่อว่าการต่อต้านนี่มีทุกพื้นที่เมื่อพื้นที่ใดมีอำนาจกดทับแบบฟูโกบอกอำนาจสังคมควบคุมเราก็ mentality ต่างๆนานาแต่กรัมชี่บอกว่าพื้นที่นั้นๆก็มีพื้นที่ของการต่อต้าน ในพื้นที่ต่างๆพื้นที่ต่างๆเป็นพื้นที่ต่อต้านเล็กๆน้อยๆเนี่ยพื้นที่ต่อต้านเล็กๆน้อยๆหมายความว่าอะไรครับหมายความว่า บางสิ่งบางอย่างมันเป็นความหวังของความการเปลี่ยนแปลงอ่ะที่จริงมันอยู่ที่ความนึกคิดคือเวลาเราเปลี่ยนอะไรแล้วเราเปลี่ยนที่ความคิดก่อนถ้าเราไม่สามารถเปลี่ยนที่ความคิดได้เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้การต่อสู้ในชีวิตประจำวันจึงเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เน้นหรือว่าการสิ่งที่เราเห็นในพื้นที่ต่างๆอันนี้ผม ตอบหลายๆคนที่ถามว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนโครงสร้างเปลี่ยนอะไรซึ่งการเปลี่ยนโครงสร้างมันเปลี่ยนยากครับ เชิญท่านอื่นไหมครับมีใครถามเรามีเวลาอีกสัก อาจารย์นงเยาว์บอกถึงเที่ยงครึ่ง
ให้โอกาสพูดก่อนปิดรายการวันนี้นะคะ ประเด็นหนึ่งที่ฟังจากคำถามตอนท้ายๆแล้วก็ที่คุณเนติวิทย์ตอบด้วยเนี่ยคือประเด็นเรื่องเสรีภาพประเด็นเรื่องว่าถ้าเรามีเสรีภาพเราต้องรับผิดชอบเรา ต้องทำอะไรหลายอย่างซึ่งทำให้เราเหนื่อย อยู่ไปสบายๆจะดีกว่าไหมนะคะ เอ่อ ประเด็นเรื่องว่าเราไม่สามารถที่จะคิดเองได้ เพราะว่าครูเนี่ยอยู่ในสถานะที่สูงกว่าเรา ในวัฒนธรรมไทย ประเด็นเหล่านี้น่ะ เอ่อ ดิฉันคิดว่า มันเป็นคำถามร่วมของคนในสังคมไทยนะคะ ในปัจจุบัน แล้วก็อาจจะไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยด้วย เป็นสังคมทั้งโลกนี้ด้วย เพราะว่าไอ้เสรีนิยมใหม่ที่มันเกิดขึ้นมาในช่วง สิบกว่าปี ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาที่มันแรงขึ้นเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยเป็นปัจเจกชนนิยมแบบสุดโต่ง มันทำให้เราเนี่ย เอ่อ ให้ความสำคัญกับการบริโภคเพื่อที่จะตอบสนองความต้องการของปัจเจกชนที่เราเป็นอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นคุณค่าอย่างอื่นมันหายไป รวมทั้ง เอ่อ คุณค่าในเรื่องของ ความเป็นมนุษย์แบบที่ แบบที่ สมกับที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย เราก็คิดกับมันน้อยลง การบริโภคเนี่ยกลายเป็นเป้าหมายใหญ่ ในการเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะ แล้วจะบริโภคได้ก็ต้องหาเงินให้ได้เยอะๆ มันกลายมาเป็นแบบนั้น อันนี้เป็นผลจากเสรีนิยมใหม่ ซึ่ง ครอบงำระดับโลก ทีนี้ดิฉันคิดว่าในฐานะที่เรา เอ่อ เป็นมนุษย์อยู่เนี่ยนะคะ เอ่อ เสรีภาพมันมีความสำคัญอย่างแน่นอน แต่ดิฉันคิดว่าเราจะไม่กลัวเสรีภาพ ถ้า ถ้าเราทำให้ ความมีเสรีภาพนั้นมันเกิดขึ้นบนฐานของความรู้ ความรู้ที่ ที่ดีกว่าที่เรารู้กันมาในอดีตที่ผ่านมา ความรู้ที่มันจะช่วยให้เรามองเห็นความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างเรากับคนอื่นๆในสังคม ความรู้ที่จะทำให้เราเห็นว่าสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราตัดสินใจเนี่ย มัน มันจะมีผลกระทบต่อสังคมทั้งหมดอย่างไร แล้วเราก็จะใช้เสรีภาพได้ โดยที่ไม่ไปทำร้ายคนอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้แบบที่ แบบที่ ใช้คำว่าถูกต้องในความเครื่องหมายคำพูดนะคะ ความรู้ใหม่ ความรู้ที่มัน มันช่วยให้เราเข้าใจความซับซ้อนของโลกและ